ผักบ้านๆอย่างมะระขี้นกลดน้ำตาลในเลือดได้จริงหรอ ถ้าพูดถึงผักบ้านๆสำหรับบ้านเราเลยเนี่ยหนึ่งในนั้นต้องนึกถึงมะระขี้นกแน่นอนค่ะ เพราะว่ามะระขี้นกขึ้นง่ายตามรั้วบ้านนะคะ ตามต่างจังหวัดเนี่ยเห็นกันเยอะมากนะคะ แล้วก็คนส่วนใหญ่ก็จะนำมาเป็นปรุงอาหารรับประทานกัน มะระขี้นกนะคะ ถึงจะบ้านๆนะคะ แต่คุณสมบัติว่าระดับโลกเลยทีเดียว เพราะว่าสารสกัดจากมะระขี้นกเนี่ยค่ะ สามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ แต่ก็ต้องบอกนะคะว่าถ้าจะให้ทานทุกวันน่ะคงจะยากหน่อย เพราะว่ารสชาติมันขมปี๋เลยทีเดียว วันนี้ค่ะมิ้นเลยมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริม RHEA WELL ตัวนี้นะคะ ที่มีสารสกัดจากมะระขี้นกเข้มข้นนะคะ นอกจากสารสกัดจากมะระขี้นกแล้วนะคะ RHEA WELL เรายังมีสารสกัดจากส้มสีเลือดนะคะ ใบหม่อนใบเสจ apple cider สามารถที่จะรับประทานได้เลยก่อนมื้ออาหารกลางวัน 15 นาทีสำหรับใครนะคะที่ยังมีปัญหาไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลให้เสถียรได้นะคะ แนะนำตัวช่วยตัวนี้เลยนะคะ RHEA WELL เท่านั้นค่ะ